อยากแค่ ไม่ใช่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วมั้ง ใช่ป่ะ น่าจะใช่
อันนี้ iPhone เนี่ย
นะ
เนี่ยตอนนี้ไม่ใช้ iPhone ไง
เออโอ้แพงเยี่ยนะดูนะเออ
อ่า แพงดิ
เออ แสดงว่าวันนี้มีคนส่งมาให้แน่ๆเนี่ยใช่ผมว่าแล้วเนี่ยดูข้างหลังก็รู้เลยเนี่ย นี่ของนอกขนาดเนี่ย แอปเปิลอ่ะ โอ้แพงอ่ะ
iPhone เอานี้นะครับเดี๋ยวไปเก็บผ้ากัน
ดูราคาถูกตัวละหมื่นกว่าบาทอยู่เลย ว่าเองช่วยลุงด้วย ให้พี่สาวจะได้หุงข้าวให้มันกินใช่ปะล่ะ ดีไหม
อืม
เออจะได้ไม่ต้องไปหาฟงหาฟืนลำบากเลย ที่นั่นจะได้ให้ ให้หุงข้าวจะได้สบาย ลำบาก
อ๋อภาคตรงนั้นเหรอ
เอาออกมาแล้วลุงเอาดินออกมาแล้วเก็บใส่ถุงให้ลุงเลยลุงจะใส่รถแล้วลุงขนไปเข้าใจปะ
อืม
เออมันจะได้ มันดับหมดแล้ว